สวัสดีครับนี่เจมาครับนี่ก็ นำมาจะเช็ครถมอเตอร์ไซค์ YAMAHA นะ MIO นะ 125i นะครับมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดนะครับของเจ้าแมวเอง ที่ ใช้อยู่นะครับเป็นมือสองนะครับ คืนนี้ฝนตกหนักหรือว่ายังไงมา เหมือนอาการเหมือนหัวเทียนบอดนะไม่แน่ใจ โอเคนี่ครับ MIO 125i นะครับดูอาการก่อน เปิดสวิตช์กุญแจไฟขึ้นนะครับ กดสตาร์ทมือนะฮะ ประมาณนี้ มีแต่ติดนะครับ สตาร์ทอยู่เป็นสิบๆรอบแล้วไม่ติดนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะ ถอดดูไอ้ตัวบล็อกหัวเทียนกันเป็นไงบ้างนะครับ ตัวไฮโวลต์จุดระเบิดอยู่นี่มั้ง เทียนน่าจะอยู่ด้านในนะฮะ เราก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันจะดูกัน เดี๋ยวขอรื้อฝาครอบนี่ดูกันนะครับ เมื่อกี้ก็ไป พอดีไปซื้อมือสองมามันก็ไม่มีบล็อกนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนหัวเทียนดูก่อนเดี๋ยวดูไฟหัวเทียนก่อน ซื้อบล็อกมาก็20 บาทเนาะ20 บาท หัวเทียนก็60 บาท70 บาทนะครับประมาณนี้ NGK อะไรเนี่ย บอกเขา YAMAHA 125i MIO นะครับ โอเคเดี๋ยวขอลื้อดูก่อน มันต้องแกะตรงนี้แล้วมั้ง โอเคถอดครับ เดี๋ยวก่อนหัวเทียนอยู่ไหนเอ่ย โอเคอยู่นี่มั้ง
ก่อนเราอะเล็กๆลำบากจะตาย
น่าจะอยู่นี่นะ
ต้องไปหาเงินให้พ่อแม่ตั้งแต่อายุ10 กว่า
ใช่สมัยก่อนลำบากเจ๊ เดี๋ยวนี้เด็กเด็กสบายแต่ว่า ก็ไม่ค่อยกระตือรือร้นนะ ครับเดี๋ยวดึงนี่ออกนะเดี๋ยว
สบาย
ดูกันใช่ไหม โอเคต้องดึงแรงๆหน่อยนะครับ
วิ่งทำงานทั้งวันวันหนึ่งได้100เดือนได้100
ครับ ดูบล็อกกัน บล็อกน่าจะเข้าได้พอดีนะตรงนี้ พอดี โอเคครับถึงจะถอดบล็อกนี้นะจะแคบหน่อยต้องง้างนี่ออกหน่อย ต้องถอดฝานี่ออกนิดนึงนะครับ บล็อกมันจะยาวหน่อยนึง มันจะแน่นอยู่ ใช้ประแจงัดช่วย คลายแล้วก็จะง่ายอยู่นะครับ แล้วก็ใช้มือหมุนๆออก จะที่มันจะแคบหน่อยนะครับ เรา ไม่ได้ทำเป็นมืออาชีพไม่ได้ทำเป็นหลัก เกี่ยวจะลึกเดี๋ยวมั้ง โอเคนะ โอ้คราบก็เยอะอยู่นะครับ โอ้เทียน จะลองสตาร์ทดูว่ามีไฟออกหรือเปล่านะครับ ไฟออกไม่ออก ไฟก็มีออกอยู่นะ โอเค ลองหัวใหม่แล้วกันหรือไฟมันออกไม่ดีนะ ไฮโวลต์ก็ออกอยู่นะจุดระเบิด อ๋อตัวนี้แกะไอ้นี่น้ำอยู่นี่นะหม้อที่เติมน้ำ หม้อพักน้ำโอ้ ทำไมมันคนละเกลียวอ่ะ ทำไมตัวนี้มันเกลียวลึกเอ่ย จะใช้กันได้ไหมเนี่ย ก็บอกของเขาว่าไอ้ยามาฮ่านะ ทำไมเกลียวลึกไม่เท่ากัน ไม่น่าใช่แล้วนะครับ ต้องไปดูร้านอะไรอีกทีนะ ทำไมมันเกลียวสั้นกับเกลียวยาวเอ่ย นี่นะครับมันความยาวต่างกันนะ ลองนั่นกันลองดูไฟตัวนี้หน่อยเป็นยังไง เดี๋ยวไปเปลี่ยนร้านเขาแล้วกัน หรือว่าเครื่องไม่ใช่ของมันเลยไม่แน่ใจไง โอเคครับเดี๋ยวดูไฟนะครับใส่หัวเทียนมา มองไม่เห็นเดี๋ยวต้องมืดๆนะ มองไม่เห็นแสงนะครับ เห็นนะครับ ป้าบเลย แต่ว่าเกี่ยวไม่เท่ากันนะครับ โอเค ไปร้านขายดูก่อนนะครับใช่หรือเปล่า โอเค ดีรถมือสองนะก็ไม่แน่ใจ ไปที่ร้านก็บอกว่าจริงๆมันมากับรถมันเป็นตัวสั้นนะครับก็ไปเปลี่ยนก็เป็นหัวเทียนยาวเหมือนกัน ตอนนี้ยาวเท่ากันละ NGK นะครับ โอเคตอนนี้เดี๋ยวมาดูไฟเหมือนกันเหมือนเดิม เสียบเข้าตรง นี่ขั้วหัวเทียนนี่นะครับ โอเคจะมาเปิดที่กุญแจสตาร์ทดูทีนะครับ สตาร์ทมือนะฮะ เป็นไฟนะฮะ โอเคมันจะ แตกกระจายรุนแรงกว่านะครับ อันเดิมนี่มันนิดๆนะครับเดี๋ยวลองดู เกี่ยวกันไหมโอเคเดี๋ยวขอใส่หัวเทียนไปก่อนนะครับ ดูข้างในมีคราบน้ำมัน ก็จะมีน้ำมันหน่อยแหละครับ ตรงนั้นแฉะน้ำมันอยู่ครับ โอเคค่อยๆมือหมุนเข้าไปครับ แล้วก็ค่อยขันให้แน่นแล้วกันนะครับ ไม่ต้องฝืนนะฮะเดี๋ยวปีนเกลียว ร้านอะไรเมื่อกี้ก็บอกว่าจริงๆเขาเป็นตัวสั้นที่เอามาเมื่อกี้ครับ เขาบอกถ้าตัวยาวนี่จะทะลุก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกัน พอดีเป็นมือสองมานะฮะก็เลย ต้องใส่ตามเดิมเขาแหละ โอเค แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ขันแป๊บหนึ่งไม่สะดวกความร้อน โอเคขันเสร็จก็สวมปลอกหัวเทียนเข้าไปครับ
อะไรนะ ว่าอยู่กว่าตรงนี้แป๊บนึง
ก็ดันให้เข้าล็อกนะครับ โอเค แล้วก็สตาร์ทอีกทีครับ เกี่ยวไหม โอ้ ปัญหาแบตอีก แบตอ่อนแล้วงานนี้ แบตไม่พอครับเดี๋ยวต้องสตาร์ทเท้าอีก งานเข้าแล้ว หรือว่ามันทะลุ มันเข้าแล้วรถช่าง โอ้ไฟหมดจริงครับคันนี้ โอเคไม่ติดนะครับเดี๋ยว ลองย้ายแบตแล้วกันเดี๋ยวเอาแบตตัวนี้ ถอดจากแบตคันนี้แล้วกันนี่แบตยังใหม่นะยังใหม่ เอาไปใส่สตาร์ทดูก่อนนะ หรือว่าต้องใส่หัวเทียนสั้นโอเค ย้ายอีกลูกหนึ่งฮะ อันนี้ต้องไปชาร์จเอา สตาร์ทเยอะไป โอเค ก็จะติดได้ ติดแล้วครับ หรือว่าแบตเริ่มมีปัญหาด้วยนะฮะ นี่ก็เหมือนแบตใหม่ แต่หัวเทียนก็มีส่วนนะฮะ มันก็ติดแล้ว เร่งสักหน่อยนะครับ ครับ สตาร์ท โอเค รอด อันนี้ดังนี่นะฮะ โอเคยังไงก็ดูเรื่องแบตนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ด้วย แต่ว่าหัวเทียนก็มีส่วนนะครับบางที แต่สตาร์ทเท้ามันต้องนั่นหน่อยเพราะมันพอดีฝนตกอากาศมันเย็นด้วยนะครับ อากาศไม่ร้อนก็เลยมีปัญหา ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับและทีมงานโอเค หวังว่าจะช่วยท่านได้นะครับอันนี้ก็ จากหน้างานจริงนะครับ ที่ใช้งานทุกวันนี่แหละ บางทีมันก็มีวูบๆนะครับมีบางที มันก็เริ่มเป็นก่อนหน้านี้อยู่ ใช่ไหมมองว่าน่าจะหัวเทียนบอดแต่ว่าแบตเตอรี่อ่อนก็มีส่วนเหมือนกัน นะครับ โอเคเดี๋ยวต้อง แบตเรื่องนี้บางทีมันเมื่อเช้าสตาร์ทตั้งหลายรอบนะเป็น ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 10-20 รอบอะครับ ก็เลยทำให้แบตหมดไม่ได้เหมือนกัน ยังไงไปก็ชาร์จแล้วก็มาใส่อีกทีนะครับ ยังไงก็ฝากช่องใหม่ที่ลงใน YouTube ด้วยนะครับหวังว่า จะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับสู้ๆกันต่อไปครับ